สาเหตุของความก้าวร้าว มักเกิดจากหลายปัจจัย ตั้งแต่ปัจจัยส่วนตัวที่มีปัญหากับการจัดการอารมณ์ การจัดการความโกรธ ความใจร้อนหุนหันพลันแล่น หรือเป็นโรคที่ยับยั้งชั่งใจควบคุมตัวเองยาก ปัจจัยทางครอบครัวที่มีความก้าวร้าวทางร่างกาย วาจาอารมณ์ ทำให้เรียนรู้ว่า สามารถแก้ไขความไม่พอใจด้วยความก้าวร้าวได้ หรืออาจดูแลตามใจจนเด็กไม่ได้ฝึกควบคุมตนเอง เมื่อไม่พอใจก็จะแสดงความก้าวร้าวใส่ผู้อื่น ปัจจัยทางโรงเรียน สังคมรอบตัว เช่น การกลั่นแกล้งรังแก การอยู่ในกลุ่มเพื่อนที่นิยมความรุนแรง การใช้สารเสพติดต่างๆเหล่านี้เป็นต้น รวมทั้งปัจจุบันยังมีปัจจัยด้านสื่อออนไลน์ ที่สามารถสร้างอารมณ์การเกิดความรุนแรงได้ง่าย ดังนั้นการแก้และป้องกันปัญหาความรุนแรงจึงต้องแก้ทุกปัจจัยไปพร้อมกันครับ จึงก็มีคำแนะนำในการทำให้เด็กรู้อารมณ์ และจัดการอารมณ์ สามข้อด้วยกันครับ หนึ่ง ผู้ใหญ่ควรควบคุมให้เด็กหยุดความก้าวร้าวด้วยความสงบ เช่น ใช้การกอดหรือจับให้เด็กหยุด หลังจากที่เด็กอารมณ์สงบแล้ว ควรพูดคุยถึงสาเหตุที่ทำให้เด็กไม่พอใจจนแสดงความก้าวร้าว เพื่อให้เด็กได้ระบายออกเป็นคำพูด สอง เริ่มฝึกฝนเด็กตั้งแต่อายุ สาม ขวบ ให้รู้จักควบคุมอารมณ์ตัวเอง เช่น ฝึกให้แยกตัวเมื่อรู้สึกโกรธ สาม ฝึกให้เด็กรู้จักเห็นอกเห็นใจมีจิตใจโอบอ้อมอารีแก่คนสัตว์ หรือสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ในขณะที่ครอบครัวก็ต้องให้การดูแลอย่างเหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นต้องไม่ใช้ความรุนแรงเข้าไปเสริม การลงโทษอย่างรุนแรงในเด็กที่ก้าวร้าวไม่ช่วยให้ความก้าวร้าวดีขึ้น เด็กอาจหยุดพฤติกรรมชั่วครู่ แต่สุดท้ายก็จะกลับมาแสดงพฤติกรรมนั้นอีก และอาจเรื้อรังไปจนโตเป็นผู้ใหญ่ ไม่ควรมีข้อต่อรองกันขณะเด็กมีพฤติกรรมก้าวร้าว และหลีกเลี่ยงการตำหนิว่ากล่าวเปรียบเทียบ เพราะจะทำให้เด็กมีปมด้อย รวมทั้งไม่ข่มขู่ หลอกให้กลัว หรือยั่วยุให้เด็กมีอารมณ์โกรธ เนื่องจากเด็กจะซึมซับพฤติกรรม และนำไปใช้กับคนอื่นต่อ แพทย์หญิงวิมลรัตน์วันเพ็ญ ผู้อำนวยการสถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นราชนครินทร์ กล่าวว่าวิธีการสังเกตว่าจะมีความรุนแรงคือการเปลี่ยนแปลงทางความคิด พฤติกรรม อารมณ์ เช่น คิดว่าตนเองไม่ดี คนอื่นไม่ดี คิดอยากทำร้ายตนเองหรือผู้อื่น อารมณ์หงุดหงิดง่าย หรือซึมเศร้า พฤติกรรมก้าวร้าว พูดคำหยาบคายหรือแยกตัว ซึ่งหากสงสัยว่าบุตรหลานของตน เป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจากความรุนแรง เขามีข้อแนะนำอย่างนี้ครับ หนึ่ง สังเกตร่องรอยการถูกทำร้ายตามร่างกาย พฤติกรรมหรืออารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปของเด็ก เช่น มีอาการหวาดกลัว มีพฤติกรรมถดถอย ก้าวร้าว ซึมเศร้า หรือกลัวการแยกจากผู้ปกครองมากขึ้น สอง ใส่ใจรับฟัง ใช้เวลาพูดคุยมากขึ้น เข้าใจในสิ่งที่ลูกกำลังสื่อสารโดยไม่ด่วนตัดสิน อาจเริ่มต้นจากคำถามง่ายๆ เช่น วันนี้เป็นอย่างไรบ้าง วันนี้มีความสุขกับอะไรบ้าง วันนี้เพื่อนและครูเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้ไม่ชอบอะไรที่สุด และเมื่อสงสัยว่าลูกถูกกระทำความรุนแรง สามารถใช้การสนทนาด้วยประโยคง่ายๆ เช่น ถ้ามีใครทำให้ลูกเจ็บ หรือเสียใจ เล่าให้พ่อแม่ฟังได้นะ เราจะได้ช่วยกัน ในกรณีที่เด็กไม่สามารถเล่าหรือตอบได้ อาจใช้ศิลปะหรือการเล่นผ่านบทบาทสมมุติ เพื่อเป็นเครื่องมือในการช่วยสื่อสารได้ ข้อที่สามครับ สร้างพื้นที่ปลอดภัยในครอบครัว ให้ลูกสามารถสื่อสารหรือเล่าเรื่องราวต่างๆได้ โดยไม่ถูกบ่นหรือตำหนิ หลีกเลี่ยงการใช้การลงโทษที่ใช้ความรุนแรงทางกายและอารมณ์ เน้นการใช้แรงเสริมทางบวก เพื่อเพิ่มพฤติกรรมที่ดีแทน และหากพบว่าเด็กมีพฤติกรรม อารมณ์ความคิดที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก ควรพาไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ